เล่นสนุกกับลูกรัก เรื่อง รพีพันธ์ พัฒนาเวช ภาพ วชิราวรรณทับเสือ กฤษณะ กาญจนาภา ลูกหมีอยากขี่หม่องเม้ง หม่องเม้งเอย หม่องเม้งหมาวัด หมาไล่กัด มาขี่หม่องเม้ง เล่นลอยเรือกันดีกว่า เรือลำน้อย ลอยไปลอยไป เรือลำใหญ่ ลอยมาลอยมา ใครอยากเล่นขี่ม้าบ้างจ๊ะ ม้าวิ่งกับกับ เดี๋ยวเดียวลับตาเราไป ม้าวิ่งเร็วไว เร็วทันใจควบกับกับกับ ม้าวิ่งเร็วรี่ ดูสิหายไป ม้าวิ่งเร็วไว เร็วทันใจควบกับกับกับ พี่หมีอยากนั่งรถลาก มานั่งรถลากกัน ลากจากตรงนี้ ไปหาแม่หมี บรืน บรืน นั่งพักกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวปูจะมาไต่ ปูไต่ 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 ปูไต่แขน ปูไต่ขา ปูมาไต่พี่หมีบ้าง เหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ เอ ลูกหมีหายไปไหนนะ จ๊ะเอ๋ เอ แม่หมีหายไปไหนนะ จ๊ะเอ๋ ใครเห็นแมงมุมบ้างนะ แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว อ้าว อยากเล่นแมงมุมอีกเหรอจ๊ะ แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้น ลูกหมีสนุกจัง แต่ง่วงนอนแล้ว อย่างนั้น พ่อหมีอ่านหนังสือให้ฟังนะจ๊ะ จะได้นอนหลับฝันดี แม่หมีกอดลูกหมี และกอดพี่หมีด้วย